สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่าหลอดล้านรับเหรียญทองนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษมัน MangoTube นะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตนะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนมันเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับก็เข้ามาในส่วนของแอปนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็มีเช็คอินประจำวันนะครับแต่ว่ามันให้ลงชื่อล็อกอิน5วันแล้วก็ส่วนหมุนวงล้อต่างๆเนี่ยคือมันจะให้ดูโฆษณาแล้วก็หมุนได้1ครั้งนะครับหลักๆเนี่ยผมจะได้ทีละ200คะแนนนะ ก็ประมาณนี้ โอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ มาถอนให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้เนี่ย เหรียญครบแล้วนะครับคนที่สมัครใหม่เนี่ยมันจะได้อยู่ที่15,000 เอ้ย150,000 คะแนนนะครับ เราต้องหาให้มันถึง250,000 คะแนนนะครับใส่โค้ดเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้รับ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะรับเท่าไหร่นะ น่าจะรับ 100,000 คะแนนนะครับเพื่อนๆถ้าใส่โค้ดเนี่ยก็จะรับ 100,000 คะแนนนะครับส่วนผมจะได้ 30,000 คะแนนละเพื่อนๆดูโฆษณา10วิดีโอเนี่ยผมจะได้ 40,000 นะ แล้วก็รับเหรียญ 20% ของเพื่อนๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกดถอนให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจ่ายจริงหรือเปล่าส่วนตัวนี้เนี่ยถอนครั้งแรกเท่านั้นนะครับ10 บาทเนี่ย โอ้โหต้องดู วิดีโอ5ครั้งนะครับเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอตัดออกนะครับในส่วนของช่วงนี้เดี๋ยวผมดูมันครบแล้วมาดูอีกทีหนึ่ง สำหรับตอนนี้เนี่ยก็ดูวิดีโอครบไปแล้วนะครับ5ครั้งนะถึงจะกดถอนได้นะครับ เดี๋ยวผมกรอกเบอร์ True Wallet ก่อน มาดูว่าเงินมันจะเข้าเลยไหมนะครับ อ้าว เงินมันออกอย่างเนี่ย โฆษณาขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับแอปนี้นะ คือตอนดูโฆษณา5ครั้งเนี่ยมันโฆษณาซ้อนโฆษณานะครับมันขึ้นมา1อันปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นมาซ้อนอีกอันหนึ่ง ถ้าเรากลับเราดูโฆษณาไป2คนอ่ะมันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย คือดูไป15วิแล้วก็จะมีอีก30วิขึ้นมา คือเหมือนเราดูโฆษณาทีละ10เอ้ยทีละ2โฆษณาไปเรื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเงินมันเข้าหรือยังเนี่ย โอเคมันก็จ่ายปกตินะครับก็เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าโฆษณาเนี่ยเข้าบ่อยมากนะครับเอาซะ รำคาญพอสมควรนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นเนี่ยก็ทำใจนิดนึงนะก็ต้องไปสายดูโฆษณานะครับไม่งั้นเนี่ย โอ้โหโฆษณาแบบเยอะจัดนะครับ เสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมขอตัดจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะเหมือนโฆษณาเนี่ย มันจะยืดๆหน่อยนะครับ ยอดเงินเนี่ยก็ลดลงมาละยอดแต้มนะครับลดลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับเวลาเรา เชิญเพื่อนเนี่ยจะได้เพื่อนๆกรอกสมัครต่อผมจะได้ 100,000 คะแนนนะครับ น่าจะถอนได้เลยนะก็ประมาณนี้ เงื่อนไขก็คือให้ดูวิดีโอตอนถอนเนี่ยก็คือ ดูโฆษณา 5 วิดีโอนะครับ แต่ว่ามันซ้อนกันเนี่ยเท่ากับดูประมาณ 10 วิดีโอนั่นแหละก็ประมาณนี้ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ